โค้งโค้งมาแล้วก็ได้มง โอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ สารัชยิงด้วยซ้าย โอ้โห ไหลเข้าช่องมาจังหวะนี้สุพนัทเหมือนตา โอ้โหสองประตูต่อหนึ่งนาทีที่หกสิบหก แล้วก็สุภโชค โอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับ
ก็ขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุ้ยคอมเมนต์นะครับ ก็คลิปนี้เราก็จะมาลองคำนวณแล้วก็ลองคาดเดาคะแนน FIFA Ranking ของทีมชาติไทยกันนะครับ หลังจากที่นัดล่าสุดเนี่ยทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติคีร์กิสถานไปได้ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่ง ผลลัพธ์ของที่ ซึ่งผลลัพธ์ของการที่ทีมชาติไทยเราเนี่ยสามารถเอาชนะทีมชาติคีร์กิสถานที่มี ranking อยู่ในอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกอ่าก็คืออยู่เหนือกว่าของทีมชาติไทย ส่งผลให้ทีมชาติไทยสามารถโกยคะแนน FIFA Ranking จากทีมชาติคีร์กิสถานไปได้ถึง สิบแปดจุดเก้าเก้า คะแนนเลยนะครับ ส่งผลให้ทีมชาติไทยเนี่ยไปอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยห้า โดยที่ยังไม่เป็นทางการนะครับ แต่ว่าคาดการณ์ว่าจะอยู่ในที่อันดับที่ หนึ่งร้อยห้า ซึ่งเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ว่าการที่เล่นรายการเอเชียนคัพรอบแรกนี้เนี่ย มันจะมีการให้คะแนนเยอะมากๆ ซึ่งในรายในรายการเอเชียนคัพเนี่ยเขาจะมีการคูณคะแนนมากกว่า มากกว่าวันอื่นๆนะครับ อย่างการเล่น FIFA Day อย่างเงี้ย เออ คือมันจะมีการคูณเท่ากับการคูณเท่าไป สิบ คะแนน แต่ว่าถ้าเกิดเล่นในรายการเอเชียนคัพนะครับ จะเป็นการคูณแบบ สามสิบห้า คะแนน ซึ่งถ้าเกิดเราชนะ เราก็จะได้คะแนนเยอะ ถ้าเกิดเราแพ้เนี่ย เราก็จะเสียคะแนนเยอะเหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นดาบสองคมครับ ซึ่งเราก็ต้องใช้โอกาสนี้ในการโกยคะแนน ranking ซึ่ง เอ่อ นัดต่อไปนะครับ ซึ่งนัดหน้าเราจะเจอกับทีมชาติโอมานนะครับ ซึ่งทีมชาติโอมานเนี่ยอยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของโลกเลยนะครับ อ่า ถือว่าเป็นอันดับที่สูงมากๆเลยนะครับ อย่าง นัดล่าสุดเนี่ยที่เราเจอกับทีมชาติจีนนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่อยู่อยู่ในท็อปร้อยแล้วครับ แล้วก็อยู่ในอันดับสูงด้วย อย่างทีมชาติจีนนะ ก็อยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบเก้า ของโลกนะครับ แต่นี่นัดหน้านะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ตอน สามทุ่มครึ่งเนี่ย ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโอมาน ซึ่ง ทีมชาติโอมานอยู่ในในอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของโลก อ่า แล้วถ้าหากเราสามารถชนะทีมชาติโอมานได้นะครับ เราจะ สามารถโกยคะแนน FIFA Ranking จากทีมชาติโอมานไปได้ถึง ยี่สิบสองจุดห้าสาม คะแนนเลยนะครับ อ่า ถือว่าเป็นคะแนนที่เยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถเอาชนะโอมานได้เนี่ย ก็คือการันตีเลยว่าเราสามารถที่จะ ไปอยู่ในท็อปร้อยของโลกได้เลย อ่า ไหนๆแล้วเราก็ชนะสองนัดติดเลยนะครับ และนัดที่สามเนี่ย ถ้าเกิดเราชนะเราจะได้กี่คะแนนใช่ไหมครับ นัดที่สามเนี่ยเราจะเจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับ ที่ซึ่งซาอุดิอาระเบียเนี่ยอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบหก ของโลกเลยนะครับ เป็น เป็นทีมที่อยู่ในท็อปเอเชียแล้วก็ว่าได้ ถ้าเกิดเราชนะขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเราชนะขึ้นมาเนี่ย เราจะได้คะแนนไปถึง ยี่สิบ ห้าจุดสองหนึ่ง คะแนนเลยนะครับ อ่า คือถ้าเกิดเราได้คะแนนนี้นี่มาเนี่ย ผมว่าเราอาจจะอยู่ในอันดับที่ top แปดสิบ ของโลกเลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดเราชนะ สาม นัดติดนะ แต่ถ้าเกิดขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยก็อาจเสมอหน่อยเสมอ แล้วก็อาจจะได้คะแนนจากซาอุนะครับ คือถึงแม้เสมอก็ได้คะแนนนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในอันดับที่สูงกว่าพวกเรา อ่า เราก็ยังได้คะแนนอยู่ เราก็ยังได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง คะแนนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบ แปด ทีมนะครับ อ่า อย่าง อย่างถ้าเกิดเรา เราผ่านไปเล่นรอบ สิบหก ทีมเนี่ย มันก็ยังเป็นการคูณ สิบห้า อยู่นะครับ อ่า เป็น คือเป็นการคูณแบบใช้ ใช้ เอ่อ เกณฑ์ในการคูณเท่ากับ สิบห้า แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ถึงแม้ว่าเราแพ้แต่มันก็จะไม่มีการลบคะแนนนะครับ อ่า อย่าง อย่างที่เราเห็นนะครับในกรอบแดงๆเนี่ย ถ้าเกิดเราแพ้เราก็จะถูกลบคะแนนใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ย ทีมที่แพ้จะไม่ถูกลบคะแนนเลยนะครับ และมิหนำซ้ำนะครับ ทีมที่ชนะเนี่ยยังมีการคูณ สี่สิบ เข้าไปอีก อ่า อย่าง อย่างรอบ รอบที่เราเล่นแบ่งกลุ่มเนี่ยเป็นการคูณ สามสิบห้า ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรอบ แปด ทีมเนี่ยมันจะคูณ สี่สิบ ซึ่งถ้าเกิดทีมชาติไทยเข้าไปสู่ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้เนี่ย การที่ทีม ทีมชาติไทยจะมีโอกาสที่จะโกยแรงกิ้งมันก็จะมีสูงเท่านั้นครับ ทางด้านของพอลีงามพิงนะครับ ที่เป็นผู้สมัครชิงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เขาก็ได้ออกมาคอมเมนต์แล้วก็ได้ออกมามี action หลังจากที่ทีมชาติไทยชนะทีมชาติคีร์กิสถานไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งเขาได้กล่าวไว้ว่าชนะแล้ว สองศูนย์ ต้องชมนะครับ แต่เสียใบเหลืองไปถึง สาม ใบ เยอะไปหน่อยสำหรับทีมที่นำ แดนหลังยังมีจังหวะเงอะงะเงอะงะนิดหน่อย โชคดีที่ไม่เป็นประตู อ่า นี่ก็คือความคิดเห็นของผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ และทีมชาติไทยก็ได้ทำลายสถิติของตัวเองลงจนได้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่เข้าร่วมเอเชียนคัพมาเนี่ย ตั้งแต่ เอ่อ คือ คือเข้าร่วมครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ก็ยังไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะตอนเปิดสนามได้เลยนะครับ และนัดล่าสุดเนี่ยที่แข่งกับทีมชาติคีร์กิสถานเนี่ยก็ชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ก็ส่งผลให้ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยสามารถล้างอาถรรพ์ในรอบ ห้าสิบสอง ปีของเอเชียนคัพเลยนะครับ ซึ่งเราต้องย้อนกลับไปช่วง หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เลยนะครับ ที่ทีม เอ่อ ที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพ นัดเปิดสนามเลยนะครับ แพ้คูเวตไป ศูนย์ ประตูต่อสอง อ่า ต่อไปปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็เราเสมอกับทีม ทีมกาตาร์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ต่อมาใน สี่ ปีถัดมานะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ทีมชาติ ยู เอ อี เป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็แพ้ซาอุดิอาระเบียไปถึง ศูนย์ ประตูต่อหก เลยนะครับ ทีมชาติไทยแพ้ ส่วนปี สองพัน เนี่ย แพ้อิรัก ศูนย์สอง ปี สองพันสี่ แพ้อิหร่าน สามศูนย์ ปี สองพันเจ็ด เสมอกับอิรัก หนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งปีนั้นน่ะ อิรักเป็น เป็นแชมป์ด้วยนะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี ปีก่อนหน้านี้ที่เป็นปีที่ทีมชาติไทยเนี่ย แพ้ให้กับทีมชาติอินเดียไป สี่ ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ แล้วทุกวันนี้เนี่ยทีมชาติไทยก็ยังโดนล้ออยู่นะครับ พวกคนอินเดียก็ยังมาคอมเมนต์ว่าเออสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งจนมาถึงปีล่าสุดเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยที่ประเทศกาตาร์ทีมชาติไทยก็สามารถล้างอาถรรพ์แล้วก็ชนะทีมชาติคีร์กิสถานไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นการล้างอาถรรพ์ในรอบ ห้าสิบสอง ปี และผมยังเชื่อนะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็อาจจะ สร้างสถิติใหม่ๆต่อไปในยุคของโค้ชอิชิอินะครับ และนัดที่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติคีร์กิสถานนะครับ เป็นนัดที่มีคน ดู พี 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 ที วี แล้วก็มีเรตติ้งที่ดีมากๆเลยนะครับ คือก็คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีคนดูเกือบหนึ่งล้านสองแสนกว่าคนเลยนะครับ เป็นกระแสที่ fever แล้วก็ เออมันแสดงเห็นว่าคนไทยเนี่ย crazy กับฟุตบอลมากๆ ถือว่าเป็น เรื่องที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมได้ฟังข่าวแล้วก็ได้ไปเห็นข่าวเนี่ยผมรู้สึกเออดีที่ คนในประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับฟุตบอลแล้วก็ติดตามเชียร์ให้กำลังใจทัพช้างศึกของพวกเราอยู่ตลอดเวลา